ไม่รับอ่ะ แฟนจะโทรมา
เราไม่ได้เป็นแฟนกันแล้ว
เขาอาจจะโทรมาง้อก็ได้นะ อย่างน้อยเธอก็น่าจะรับหน่อย เผื่อเมื่อคืน มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ ตามสบายนะเดี๋ยวฉันไปรอที่รถไม่ต้องรีบ
อืมทศ
คุยได้ไหม
มีอะไรเหรอ
ทศรู้ว่าว่านอาจจะโกรธทศอยู่ แต่ทศอยากให้ว่านนึกถึงวันที่เราทะเลาะกันเมื่อ2 ปีที่แล้วอ่ะ ว่านจำได้ไหม ตอนที่เราทะเลาะกันเนี่ยทศพาว่านไปง้อที่ร้านริมน้ำร้านนึง
ทศอยากจะพูดอะไรก็พูดมาเลย
อะไรของแกวะไอ้ดิน เขาคืนดีกัน ก็ต้องดีใจกับเขาสิวะ เป็นไงบ้างอะโอเคไหม
อ๋อ
ดีแล้ว ผู้หญิงผู้ชาย มันก็เหมือนลิ้นกับฟัน กระทบกระทั่งกันบ้าง สุดท้ายก็ต้องอภัยกัน
นี่ จะรับจ็อบเป็นเถ้าแก่งานแต่งเหรอ
อยู่คนเดียวมันร้อนรน
มีอะไรไหม
ทุกทนเปลี่ยวเหงา อย่าทำ
ไม่มีอะไรแล้วจะร้องไห้ทำไมอ่ะ แฟนมาง้อนะไม่ต้องร้องไห้แล้ว
ฉัน ให้เศร้าใจ
ง้ออะไรอ่ะ เขาโทรมาถามชื่อร้านที่ฉันกับเขาเคยไปกินด้วยกัน เขาจะพาคนอื่นไป แต่เขาจำชื่อไม่ได้
ของเราวันเก่าคืนวันที่สองเรา รักเธอที่เคยงดงามเวทมนต์
นี่ น้ำตามันไหลมาเองนะฉันไม่ได้เสียใจหรอก
ไป เธอเลยไม่มา ไม่มีหัวใจ ให้กับฉันเหมือนวันนั้นที่ผ่านมา ยิ่งชัดเจนไม่เค
ไป ขึ้นรถ
ยจาง
อะไรของนายอะ
หลงรักเวลา
ไปเถอะนะ
เหล่า นั้น หลงความอบอุ่น ที่ผ่านฉันไม่อยากอยู่ ถ้าไม่มีเธอยิ่งชัดเจนกับอุ่น ไอ
นายจะทำอะไรอ่ะ
รัก
มาเถอะนะ
เธออยู่ เสมอ วันนั้นที่เธอเคยบอกให้ฉันรักเธอ กลับมานะเธอ
นาย พาฉันมาที่นี่ทำไมอ่ะ เฮ้ย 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 นี่เดี๋ยวสิ นายทำอะไรอ่ะ
เศร้ามากไม่ใช่เหรอ ฉันอยากให้เธอรู้ไง ไม่ว่าจะเป็นเธอ แฟนเธอ ทุกคนก็ต้องตายหมด สิ่งที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้ มันเป็นแค่ความรู้สึก
เฮ้ย เฮ้ย นี่นายดิน นี่ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันสินายดิน
หลงความอบ
BUGABOO อินเตอร์